วิธีสร้างอิทธิพลโน้มน้าวจิตใจนะครับ เราควบคุมตัวเองได้ไหม
ควบคุมได้ค่ะ
เราสามารถควบคุมตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราควบคุมเขาได้ไหม เราควบคุมเขาไม่ได้เลยครับ อารมณ์เขาความรู้สึกเขาเราควบคุมไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่เราสามารถสร้างอิทธิพลโน้มน้าวจิตใจเขาได้
อิทธิพลโน้มน้าว
แล้วมันจะรอดนะครับ อันที่สองที่เราต้องควบคุมคือ ควบคุมบรรยากาศของความสัมพันธ์ เวลาคุณมีคนรักอะครับ เราอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมาจากอารมณ์ของเรา หรือมาจากอารมณ์ของเขา แต่ถ้าสมมุติอารมณ์เขาไม่ดี เราทำยังไงเนาะให้บรรยากาศความรักตอนนี้มันดีขึ้น
เราต้อง flip mode ถูกไหมพี่จิ๊บ
เรา flip mode เราจะอาจจะเบิกบานยิ้มเป็นนางฟ้า เพราะฉะนั้นบรรยากาศความรักเราต้องควบคุม เราเปลี่ยนเขาไม่ได้นะ แต่เราควบคุมบรรยากาศความรักได้ อันที่สามคือเราควบคุมประสบการณ์ร่วมกัน ประสบการณ์ร่วมกันคือทุกสิ่งทุกอย่างเช่น ออกไปดินเนอร์ไปเที่ยว ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ไปเจอเพื่อน เราควบคุมประสบการณ์ให้มันให้มันเป็นประสบการณ์ที่สวยงามอ่ะหลายครั้งไปทะเลาะกันตอนเที่ยวอะแต่ในมุมกลับกัน คุณก็สามารถควบคุมได้อะคุณสามารถทำให้ทุกดินเนอร์
โอ้โห
ทุกทริป ทุกการเดท หรือแม้กระทั่งการมีลูกแล้วไปเที่ยวกันใน Family Trip อะไรเงี้ยให้มันสวยงามได้เสมอ ถึงแม้เขาจะไม่เป็นก็ตาม คุณควบคุมตัวเอง ควบคุมประสบการณ์ ควบคุมบรรยากาศ เหลือเขาที่อยู่ตรงกลาง คุณคิดว่าคุณจะโน้มน้าวไม่ได้จริงๆเหรอครับ
จริง